เครื่องบินนั้นตก ขอให้ถูกหวยโชคดี
ครับ ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็เป็นการทำพิธีขอเลข
โอ้
หกตัวนะครับ
ปอคะจุดนะคะ
ครับ โดย เจ้าสำนักนะครับตอนนี้กำลังจะทำการ จุดธูปเสี่ยงทายครับ
ขอให้ถูกหวยถูกเลขถูกเบอร์ทุกคน
นี่ครับ
อันนั้นก็ปักลง
ธูปเสี่ยงทายครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ
ทูบเสียงทายทูบเสียงทาย
ครับ
ปอคะ
ว่า
เอาออกมาจากไหนคะปอ
ว่าจะออกสองตัวสามตัวหรือหกตัวครับตอนนี้ ลุ้นกันยาวๆ
ไม่วันนี้วันพระเรามา
ครับ
บูชาตายาย
นี่สาธุครับวันนี้วันพระครับสาธุสาธุรวยรวยไปด้วยกันครับเฮงเฮงรวยรวยครับ
มาไหว้ตายาย
ตายายจะได้ยินด้วยเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ อืม
เออสาธุถูกทุกคน
วันนี้วันพระใหญ่เนาะวันนี้วันพระใหญ่
วันนี้ไม่ที่หนึ่งก็ที่สอง
ครับ ไม่รางวัลที่หนึ่งก็รางวัลที่สองครับ ครับดวงใคร
ไม่เลขท้ายสองตัวก็เลขท้ายสามตัว
เจริญก้าวหน้าในที่การงาน
ดวงใครดวงมันครับ เราไม่สามารถที่จะชี้นำได้ครับเป็นแค่สื่อกลางครับสื่อกลางครับตอนนี้ สื่อกลางให้ท่านผู้ชมนำไปเสี่ยงทายครับ
รู้ว่าเขามาตาย
ครับอีกสิบนาทีเราค่อยมาลุ้นกันครับ ครับ วันนี้วันพระใหญ่ครับให้เฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันครับ
วันนี้เราจะเฮทั้ง
เขาใส่มาหนูไม่รู้ว่าเขาใส่มาที่ไหน
ครับ รอเลขตอนนี้ยังไม่ออกครับจะออกประมาณสิบโมงครับ สิบโมงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับท่านผู้ชม งวดนี้ครับวันที่สิบเจ็ดมกราครับ หลังจากต้องหลีกทางให้กับวันครูครับวันครูเข้าใหญ่กว่าวันหวยออกครับท่านผู้ชม มาเลยครับเลขตัวแรกครับ
มันเหมือนใน ที่เขาบอกว่า
ครับ
หวยที่ว่าย้อนหลังห้าปีเท่าไหร่ห้าศูนย์บอก
อันนี้ ตัวเลขมาแล้วครับลุ้นนี้ครับลุ้นอีกสองตัวครับท่านผู้ชม
เขาบอกว่าห้าศูนย์วันนี้ออกย้อนหลังมันออกบ่อยที่สุด
ลุ้นครับ
อุ้ยทำไมชัดจังอ่ะ
ครับตัวเลขมาแล้วครับ มาเลยครับตัวที่สองครับเลขแปดครับห้าแปดแปดห้ามาแล้วครับ
เดี๋ยวแกก็เปลี่ยนเอาปู่ได้หนูนี่ส่งไปช้าเดี๋ยวก็เสียสิทธิ์ไปได้สักคน เสียสิทธิ์ ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆหน่อยนะ จ๊ะ เอาไม่เอาที่หนึ่งเอาที่สองก็ได้เอาที่สอง
อืม
แปดห้าหนึ่งออกแล้วเนี่ย
อืม
จริงเหรอหนึ่งจริงเหรอ
อืมหนึ่งชัดเจนเลยเนี่ย
อืม
จริงเหรอ วิจริงด้วย
ห้าแปด
อืม
สวยมากเลยทำไม
อืมเป็น
ห้าแปดหนึ่งไปแล้ว ทำไมมันยังอยู่อ่ะขนาดไหม้แล้วมัน
อืม